ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPad Florentino ที วี กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่กับผมชนคนเดิมนะครับ ก็เกมนี้ผมกดมากับอาญานะครับ แล้วก็ทีมตรงข้ามก็เป็น อาญานาคอสนะ ก็เกมนี้ก็ Florentino ซิกแซก vs นาคอสซิกแซกนะครับ นาคอสกับอาญาทีมตรงข้ามนี่ เมื่อกี้นี่ผมกดเจอมานะครับ เกมนี้ก็บังเอิญกดมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เกมเมื่อกี้นี้ทีมผมเกือบแพ้นะ แต่ว่า ชนะมาได้นะครับเมื่อกี้ แต่เกมนี้ไม่รู้ว่าผมจะโดนเอาคืนหรือเปล่านะ นาคอสเขาน่าจะแค้นผมอยู่นะครับ ผมก็ว่าอยู่ชื่อมันคุ้นๆ รับมือยากนะครับ ไอ้นาคอสอาญาเนี่ย มัน มันเข้าเข้าแล้วก็ออกออกอ่ะ น่ารำคาญนิบหาย ก็เสียงผมก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ เพิ่งตื่นครับผม ฮัลโหล ก็ถ้าพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราชนเลนกับยีน่านะ เกมนี้
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
ต้นเกมเราอย่าไปเทรดกับเขานะครับ ยีน่า แรงนะ เขาต่อเราครึ่งหลอดได้เลยนะครับ แล้วยิงเขาสองก่อนด้วย เราก็ต้องอยู่ในป้อมไว้ก่อนนะ
ขอให้โชคเข้า
ไม่ต้องรีบครับ ถ้าจะเล่นกับเขานี่เราควรมีอันตินะ เกมนี้ใช้พลังแฝงสีเขียวนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าผมเอาอะไรมานะ ต้นไม้หรือเปล่า ต้นไม้หรือโล่วะ น่าจะต้นไม้นะ ข้อดีของพลังแฝงต้นไม้มันก็คือมี
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
damage นะครับ ต้นเกมแรงนะครับ ผมบอกเลยถ้าใครโดน ผมว่าผมจะออกแท้งนะ แต่ดูๆแล้วออกแท้งอย่างเดียวคงไม่ได้แล้วว่ะเกมนี้ ผมว่าทีมตรงข้ามเนี่ยมันเข้ามา ชุดเดียวนี่เราเกือบตายนะ เราต้องออกโจมตีมาสู้ด้วยนะครับ เพื่อดูดเลือดสู้นะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
แล้วยังไง ยีน่า ฮัลโหล เหมือนจะเป็นหวัดปะ ก็อาญาทีมผมนี่บังเอิญกดเล่นมาเจอกันนะครับ เขาก็เลยชวนผมมาเล่นด้วยนะ ก็เจอทีมอย่างนี้ก็เล่นใจเย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเกมตามนี่โอ้เล่นโคตรยากเลยนะ นาคอสมันยิ่งรวยง่ายด้วย แล้วนาคอสอาญาทีมตรงข้ามเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเอาเรื่องนะ เวทเวททีมผมยับอะเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ เกมนี้ผมว่ามันก็ไม่น่ารอดว่ะ ดูดูแล้ว นาคอสทีมผมน่าจะ ป่าน่าจะแตกว่ะ เรียบร้อยแล้วหนึ่งนาคอสผมไปแล้วครับฮัลโหล ไปสองครับเอลสูก็ตามไป งานหยาบแล้วครับเกมนี้ นาคอสทีมตรงข้ามได้คิวอย่างนี้ มีสิทธิ์ที่ทีมเราจะ ถ้าต้นเกมเราโดนเยอะเรา อย่ายอมอย่าไปท้อนะครับเพราะว่าเกมมันสามารถพลิกได้เสมอนะครับ เออจังหวะจังลาดแล้วโอ้โหลาดไม่ได้ด้วย ยีน่ายังไงอะเพื่อนฮัลโหล ทีมตรงข้ามมี skill มันน่ารำคาญจัดเลยนะ คือมันฆ่ายากอะคือมันจะตายจะตายคือมันสามารถใช้ skill dash หนีออกไปได้อะ คือน่ารำคาญจัดอะ แต่เหมือนตรงนี้จะมีประเด็นนะครับแย่งเลสกันแล้วครับตอนนี้โอ้โหแล้ว อะไรมันไม่โดนได้ไงวะ ดอกอะไรวะเนี่ย โอ้ไม่ได้แล้วเพื่อนต้องถอยแล้ววะถอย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  อยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ผมพยายามจะไม่ดอก auto นะครับแต่พอเวลา fight ทีไรแม่งลืมทุกทีเลย แล้วแต่บางทีดอก auto มันก็น่าจะโดนนะแต่แม่งเสือกปาทะลุ ระหว่างสองตัวเวลามายืนใกล้ๆกันไม่รู้ทำไม ก็ทีมเราโดนไปสี่ตัวแล้วนะเราก็ ฟาร์มแก้ก่อนนะครับให้นาคอสฟาร์มแก้ก่อนนะหาตังก่อนนะครับรู้สึกจะเกมตามนะเฮ้ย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 แล้วจังหวะนี้โอ้โห โดนเซอร์ไพรส์แบบนี้ก็สิ้นหวังเกิน ผมกำลังเม่อๆนะเมื่อกี้ กำลังจะชิ่งไปเคลียร์ creep ไปนะแม่งโผล่มาก่อนเลยชิ่งไปหาตัวมันผมก็กด ulti ไม่ทันด้วยโอ้โห โคตรซวยเลย สงสัยนาคอสมันจะแค้นผมจริงว่ะ โอ้แล้วมันมาอีกแล้วแล้วมันมาอีกแล้วยังไงอะซิกแซกเหรอซิกแซกเหรอ หืมหืม แล้ววนซิกแซกแล้วกดไม่ติดชิบหายละแล้วซิกแซกซิกแซกเหรอโอ้โหดูมันแล้วดูมันเนี่ย อู้น่ารำคาญว่ะ โอ้ยังดีนะ flick ออกมาได้ ผมว่านาคอสแม่งแค้นผมจริงว่ะเกมเมื่อกี้มันโดนไงเกมนี้มันน่าจะเอาคืน แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็ซิกแซกเหมือนกันนะผมก็มีอาญาเหมือนกันนะ ตอนแรกอาญาจะขี่ผมทั้งเกมเลยนะแต่ผมบอกให้ไปขี่นาคอสก่อนนะครับเพราะว่าดูดูแล้วนาคอส จะไม่ไหวว่ะ ต้องให้ไปช่วยป่าก่อนนะ ซิกแซกเจอกับซิกแซกนะครับ แล้วน่ารำคาญเหลือเกินนะทีมตรงข้ามเห็นแล้วโอ้ เกมนี้ผมว่าผมน่าจะหัวร้อน แล้วก็สนุกภายในเกมเดียวกันนะครับ ดูๆแล้วน่าจะไฟกันยับอะครับ และทีมผมก็น่าจะโดนล้วงยับด้วย นาคอสมันเข้ามาป่าทีนึงนี่เกือบตาย นาคอสทีมผมนี่แทบไม่ได้ buff เลยนะ ทีมตรงนาคอสทีมตรงข้ามเนี่ยแม่งเข้าป่ายับยับเลยอะแล้วจังหวะนี้ยังไง กิ้งไปแล้วมันฟิกหนี แล้วตามไปกูต้องเอาสักตัวแล้วจังหวะนี้ อืม หัวร้อนว่ะ ที่แปะรถใครเด็กต้องเข้าแล้วไอชิบหายแล้วมันเข้ามาลามเอลสุกูอีกแล้วเดี๋ยวดูมันโอ้ยดูมันดิอืมเฮ้ย น่ารำคาญว่ะ เกมนี้ผมก็จะร้องร้องร้องหน่อยครับเพราะดูดูแล้วแม่ง ยังไงก็ต้องร้องครับ จะฆ่าจะฆ่าได้แม่งแวบพับปุ๊บปั๊บ แล้วมันเป็นงานด้วยนะ จังหวะผมเปิด ulti ปุ๊บเนี่ยมันก็แยกออกนะวงแตกนะพอ ulti ผมหมดปุ๊บแม่งเข้ามาสกรรมผมแล้วเละเลย แต่เกมมันก็ไม่ได้วัดกันที่ kill เยอะครับแล้วมันเอาอีกแล้วครับแล้วจังหวะนี้ ulti เข้าหน้าแล้วมันหายไปไหนแล้ว อืมเอาอาญาไปก่อนแล้วมันกลับมายังไงอืมแล้วกูฟิกตามไหมอืมตายไปก่อนครับแม่งกูมันหมันไส้มันวะ แค่นาคอสตัวเดียวก็น่ารำคาญนะแม่งมีอาญาเลยโอ้โห
ชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
สภาพ ไม่เป็นไรครับเราก็มีอาญาเหมือนกันแต่เกมนี้นี่โอ้โหเล่นโอ้โหบอกไม่ถูกว่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงวะแม่ง น่ารำคาญจัดอะ <laughs> ยังไงยีน่า หืมหืมหืมยังไง ยังไง เอาแล้วอาญาลงทำไมวะน่ะโอ้โห เฮ้ยเอาโดนนี่อ๋อแล้วอันติไปดิตามนี่จังหวะนี้โอ้โหมันฟิก โอ้ชิบหายแล้วกูเกมนี้โอ้มันมาแล้วชิบหายแล้วกูดาวกูโอ้แตก เฮ้ย อาอาญาแตกเลยไหมเนี่ย แตกไปอีกอ่ะแตกหมดไหมอ่ะ โอ้ ขอโทษครับฮัลโหล ผมไม่น่าไปไล่ยีน่าเลยวะ แต่มันโอ้มันก็ไม่ได้มันหิวว่ะ แต่ทีมตรงข้ามมันก็น่ารำคาญเกินโอ้ พอ stun ก็ stun จังเลย แม่ง stun แบบแทบไม่ขยับอะลอยทีขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยออกรองเท้าเกาะไง buff แดงขอแล้วกันเพื่อน ถึงเวลาต้องพังงาดแล้วว่ะ แม่งทีมตรงข้ามแม่งน่ารำคาญเกินว่ะ ก็ buff ถ้าเราเอาได้ก็เอานะครับเพราะว่าอย่าให้ทีมตรงข้ามเอาดีกว่าทีมเราเอายังยังดูดีกว่าเนี่ยดูดูดูมันดูมัน ดูมันจ้องผมละเห็นไหม มันแค้นผมจริงป่ะแล้วมันเอาผมจริงว่ะไอ้เหี้ยมันมาไวยังวะ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นโอ้พี่ชาย เกือบแตกกูดีนะอาญากด skill ให้ทันนะฮะแล้วกด ulti ทันด้วย เมื่อกี้ถ้าผมกด ulti ดูดเลือดสวนไม่ทันนี้น่าจะตายนะ แล้วก็อาญากดโล่ให้ด้วยนะ โอ้น่ารำคาญอ่ะ แล้วยังดีนะมันมันตายอ่ะ อาญาบอกแรงมาก มันรวยครับฮัลโหล ไอไอนาคอสนี่ถ้ามันรวยนี่ ทีมตรงข้ามนี่ ทีมเรานี่นิ่มเป็นขนมเลยนะถ้ามันรวยนี่ แล้วถ้ามันได้ดาบแดงนี่โอ้โห ตัวบางๆนี่ปาดทีหายเลยนะ ก็อาญานั้นจะขี่ผมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เริ่มกลางเกมเริ่มจะเลทแล้วนะ เพราะว่าผมกับนาคอสทีมตรงข้ามนี่มันเป็นคู่ปรับกันตั้งแต่เกมเมื่อกี้นะ มันน่าจะแค้นผมแหละ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็สู้อยู่แล้ว แต่ผมฆ่ามันได้ไม่ไม่ฆ่ามันไม่ได้แค่นั้นเอง พอมันจะตายมันจะตาย แม่งแวบออกดูดูดูมันดูมัน ดูมัน กดอิโมจิใส่ไปอีกเป็นไง อะไรไง อันติเข้าหน้าแล้วไงมันมาสามแล้วยังไงกูขอสักตัวแล้วกันยังไงกูก็ตายแล้วจังหวะนี้ตายเออรอนาคอสไปเออแล้วกูตายโอเค ยังดีนะครับ เราล่อนาคอสมาได้นะ มันตัวสำคัญที่สุดแล้วนะครับทีมตรงข้ามอะนาคอสเนี่ย ถ้าจังหวะไหนเรารู้ว่าเราไม่รอดเนี่ย เราควรแลกนะครับ เราอย่าไปถอยนะ ถ้าเราถอยเราอาจจะตายฟรีนะครับ แต่ถ้าเรา เราแลกสู้เนี่ยเราอาจจะได้มาสักคิวสองคิวนะ เพราะถ้าทีมเขาหายไปคนหนึ่งเขาก็จะเล่นยากนะ
ของท่านช่าง
แล้วเหมือนข้างบนจะโดนอีกแล้วครับ เรียบร้อย ทุเรนกูไปแล้ว ตอนนี้สกอร์สิบสามต่อสิบเจ็ดนะครับ โดนตบยับยับเลยครับทีมผม แล้วก็ป่าก็ โดนเวทยับยับเหมือนกันครับ นาคอสนี่แม่งโคตรไวอะทีมตรงข้ามอะ แม่งผิวจัด
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
นาคอสทีมผมเหมือนจะ จนนะ แต่ก็ความผิวก็ได้อยู่ครับ แต่พอดีจนกว่าไง เกมมันตามมันก็เล่นยากอะเนาะ ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับ แล้ว carry เราเป็นเอลสูด้วย เบิร์ดไม่ทันแน่ รอรอรอนาคอสนะ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกัน
ดูดิมันมาไหม เฮ้ยมันมาแล้วกูไม่มีอาญาด้วย แล้วมันเอากูแล้วไง แล้วกู ulti สวนไง ยังไงอะยังลำอยู่อะยังไง เอาแล้วปลาดอกไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเอาชิบหายละ งามไส้เอ้ย เอาตรงๆผมหัวร้อนมาฮัลโหล <laughs> มันควรจะโดนนะผมว่าดอกเมื่อกี้มันไม่ถึงได้ไงวะ มันถึงนะเว้ยแต่ว่ามันเฉี่ยวหูอ่ะ เป็นเพราะอะไรวะ โอ้เกมบั๊กครับฮัลโหลเจมแก้บั๊กหน่อยครับฮัลโหลโอ้แค่นิดเดียวก็ไม่โดนอะไรวะ ก็เวลาลำไม่ดีให้โทษเน็ตโทษปิงนะครับ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ จังหวะแบบมันน่าโดนอ่ะแต่มันปาดอกไม่โดนอ่ะ มันนิดเดียวอ่ะแต่มันไม่ติดอ่ะ โอ้โหแล้วยิ่งแบบมันยืนแบบยืนกองกองใกล้ๆกันเงี้ยแล้วมันปา กดออโต้ไปแล้วมันปาลอดระหว่างสองคนอ่ะ โอ้โหมันก็เกินไปอย่างนั้นอ่ะโอ้โห แต่ว่าผมว่า iPad ผมก็น่ามันก็น่าจะไม่ไหวอะนะ เพราะว่าบางช็อตยิ่งไฟใหญ่เนี่ยแม่งกระตุกไปชิบหายเลยโอ้โห บางทีแม่งแบบเหมือนเฟรมโลเฟรมตกอะเฟรมร่วงอะกระตุกอะ มือถือนี่ก็สำคัญนะครับเล่น Florentino ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะ เน็ตแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาคอสใจเย็นดิเฮ้ย โหจะเปิดกูอย่างเดียวเลยนี่ มันขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างนะครับ ก็เน็ตทั้งมือถือ แล้วก็ skill play ของคนเล่นด้วยนะครับ แต่ของผมเนี่ยมัน สิบจุดสอง นิ้วอ่ะมันมันก็ลำยากอ่ะ เอาง่ายๆแต่ผมก็ลำได้อะพอได้ฮะ ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก ก็ระดับอนุบาลยังต้องร้องนะครับโอ้แล้วตอนนี้ป้อมหายหมดแล้วครับฮัลโหลเหลือป้อมหน้าป้อมเดียวครับป้อมนอก ยังไงวะ เกมนี้ต้องให้เขาละมั้งเพื่อน แล้วอย่าไปท้อครับ ตราบใดที่เกมยังไม่จบมันสามารถพลิกได้เสมอแล้วจังหวะนี้มันเปิดแล้วอันติเข้าหน้าโอลิเมียไป จังหวะนี้นาคอส รอเอลสูผมไปแล้ว โอ้โห ดูมันนี่ น่ารำคาญเกินโอ้โห โคตรปวดหัวฮะเจออะไรอะนาคอสเอเลนดอร์อย่างเงี้ยโอ้โหโคตรน่ารำคาญอะ แม่งแต่เอเลนดอร์ผมเกลียดสุดแล้ว ผมยอมมันวะตัวนั้นอะ ก็ฟอร์เรนมันก็แพ้ระยะไกลๆนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะ แต่ถ้า เข้ามั่วหลุดมาอย่างนี้ก็สามารถตายได้นะครับ แต่ ก็ขึ้นอยู่ที่คนเล่นนะครับแล้วมันเปิดกูอีกแล้วแล้วยังไงแล้วกูอันติทะลุไปนู่นได้ไงครับแล้วยังไงแล้วมันข้ามขื่อไปอีกแล้วโอ้โหกูต้องกดล็อกคิวแล้วต้องถอยแล้ว โอ้โหดูมาดิ หัวร้อนแล้วหัวร้อนอีกว่ะชิบหาย น่ารำคาญจัดว่ะ มันก็มีอาญาผมก็มีอาญาเอาฆ่ากันไม่ลงนะครับอย่างเงี้ย แต่เวลาผมเปิดอันติปุ๊บในวงแตกเลยนะทีมตรงข้ามเวลาไฟใหญ่ วิ่งหนีกันออกไปคนละทางแล้วผมจะต้องตามตัวไหน พอตามไปก็ไม่ถึงแล้วมันเอากันอีกแล้วครับจังหวะนี้อันติไม่ถึงไม่เป็นไรครับแต่ยังไหลอยู่แล้วสโลโอ้โหกู ตายอาญากูตายไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่ อาญายังไม่ตายฮัลโหล โอ้โอ้นาคอสเสียเกาะเกิดไปแล้วแต่กูเสียชีวิตโอ้ให้ตายเถอะโรบิน แล้วทีมเราได้ก๊อตนะครับเมื่อกี้ โอเคทีมเราได้ก๊อตแล้วก็ถือว่า ได้ส่วนนะ จังหวะ โอกาสเรามาถึงแล้วครับเกมพลิก เราต้องฟ้าไว้ให้ได้นะครับ เพราะถ้าเราแพ้ไฟนี้เราอาจจะ จบเขาจะจบเราได้เลยนะ God Slayer เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะสิบห้านาทีเนี่ย แล้วเหมือนข้างบนจะบวกแล้ววะ มาช่วยแล้วเพื่อนฮัลโหลอันติเข้าหน้ายีน่าไปครับจังหวะนี้แล้วเราพุ่งไปที่อิลูเมีย ไหลไปอยู่ตอนนี้ ไหลไปแตะอิลูเมียแตกไปแล้วลาวิวมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับฮัลโหล ดูดเลือดไม่ขึ้นเลยนี่อ้าวยังไงแล้วกดล็อกคิวขึ้นมาลำอยู่เข้าไปในลำในป้อมแล้วจังหวะนี้แล้วแตกไปแล้วหมดตีครับฮัลโหลโอเค ก็นั่นแหละครับ ผมบอกแล้วว่าเกมยังไม่จบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าต้นเกมเราไม่โดนกดยับยับจัดๆเนี่ยเราอย่าไปยอมแพ้นะครับ เพราะว่า late game เราสามารถพลิกได้นะครับ ด้วย God Slayer นะ ก็หลายคนส่วนใหญ่โดนกดก็มักจะด่าทีมแล้วก็ยอมกันนะครับ แต่เราอย่าไปยอมนะครับ เราเล่นไปเรื่อยๆเล่นให้มันเต็มที่อ่ะ เพราะว่าเราไปยอมแพ้บางทีโอกาสชนะเรามันก็มีนะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับที่ทีมด้วยนะครับว่า สู้หรือเปล่า จะไหวหรือเปล่า ถ้าเดินเกมมั่ว ทีมตรงข้ามเดินเกมมั่วเราก็สวนได้นะ แต่เราต้องเข้าจังหวะดีๆนะ เราอย่าเข้ามั่วนะครับ carry กับ mage เราเนี่ยสำคัญเลย ห้ามตายก่อนเด็ดขาด late game เนี่ย ก็เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปสนุกๆต่อไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รักทุกคน จุ๊บจุ๊บ